สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนครับ เช้านี้บ่าวตึงก็มีงัวท้องตัวหนึ่งครับ เป็นงัวท้องสาวท้องแรกครับพี่น้องครับ ท้องแปดเดือนแล้วเด้อครับนี่ครับ ตอนนี้บ่าวตึงกำลังให้หญ้าเพิ่นอยู่ครับ หญ้าบ่แม่นหญ้าสวนเจ้าของนะครับ พี่น้องครับซื้อเอาครับ หกมัดร้อยครับทางพี่ครับ เลี้ยงละสองร้อยสองร้อยครับพี่น้องครับ ซื้อจะให้งัวครับ สาวทองแรกครับ ในทองเพิ่นผสมโตมากครับ ประกันทองครับพี่น้องครับ ประกันทองครับ งัวเชื่องเชื่องครับ สีแดงครับลำโตยาวครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบครับ เขาออกเพราะตุปุนี่ครับ โอ้กินยาดีครับพี่น้องครับ ยาก็เฟื่องนี่ก็ เลือกกินยาก่อนครับพี่น้องครับ เฟื่องไว้ที่หลังครับ ไผต้องการงัวท้องครับเชื่องๆครับ เดี๋ยวบ่าวตึงพาเขาไปเบิ่ง ด้านในคอกครับ นี่ครับในคอกครับ โอ้ลำโตยาวแห้งครับลำโตครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบครับ ไปหาร้อยสามหาผลแล้วครับ พี่น้องครับ นมสีเต่าครับ เงาหางใหญ่ๆนะครับโค่นหางใหญ่ครับ ถูกแห้งครับตัวนี้ครับสามหมื่นสี่พันครับ สามหมื่นสี่พันครับงัวสาวครับสดๆครับทองแรกครับ เพศสีดำครับพี่น้องครับ เพศสีดำเงาหางใหญ่ๆครับโค่นหางใหญ่ๆเลยครับ ท้องแปดเดือนกว่าแล้วล่ะครับ พี่น้องครับนมลงเต้าแล้วครับ เพศเริ่มบวมแล้วครับ ได้ข้อมูลมาว่าแปดเดือนแต่ว่างัวนั้น เพศบวมเพศย่านนะครับ พี่น้องครับ บ่แปดกับเก้านี่แหละครับ พี่น้องครับ ประมาณนี้ครับ ลำโตยาวๆครับ พี่น้องครับลำโตครับ ยาวแห้งครับลำโตงัวตัวนี้ครับ นมสดๆเลยครับ นมสีเต้าครับ ประกันขาทกขาถอนสิบห้ามือครับประกันทองครับ ประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับงัวตัวนี้ครับ โอ้เพศเพศบวมนะครับพี่น้องครับมามือนี่เพศบวมนะครับ เพศเริ่มย่านแล้วครับพี่น้องครับ บ่าวตึงว่าอาจสิเข้าเก้าเดือนแล้วล่ะครับ ได้ข้อมูลว่าแปดเดือนแต่ว่าเบิ่งเพศที่ครับพี่น้องครับ เมื่อนี้บวมแห้งย่านแห้งครับ โอ้ยโคนหางใหญ่ๆครับ แปดถึงเก้าเดือนได้ครับพี่น้องครับ เบิ่งโคนหางครับ ไปหางัวหูหูเชื่องๆครับ สาวทองแหลกครับพี่น้องครับ บ่าวตึงแนะนำให้เอาตัวนี้ไปเลี้ยงได้ครับสามหมื่นสี่พันครับพี่น้องครับ ไก่ไก่กระโทรหาบ่าวตึงได้ครับบ่าวตึงพร้อมจัดส่งครับพี่น้องครับ เก็บเงินปลายทางอย่างเดียวครับว่าแต่พี่น้องตกลงเอาครับ ตกลงบอกซื้อที่อยู่มาครับบ่าวตึงเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวครับ บ่ได้มัดจำครับพี่น้องครับเพราะว่าเพื่อความสะดวกสบายของพี่น้องครับ บางท่านก็โอนบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นครับพี่น้องครับบ่าวตึงตัดปัญหาไปเลยครับ เก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับว่ามันเคอรี่พุ่นนะครับ ใครสนใจครับพี่น้องครับก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับ งัวอยู่บ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบบวกครับ นมเริ่มลงเต้าแล้วครับพี่น้องครับแปดถึงเก้าเดือนครับ มอไปหาเก้าคนละหลายครับพี่น้องครับ กีบเล็บขอเท่างามครับ แข้งขาบ่มีปัญหาครับเฮาประกันให้สิบห้ามื้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวออกไปเบื้องลานนอกครับวันนี้ครับไปเบื้องลานนอกต่อครับ สถานที่ถ่ายทำครับที่เก่าที่เดิมครับ น้ำตาไหลแล้วครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าคันงัวน้ำตาไหลเพิ่นสิได้ขายตัวครับพี่น้องครับ ถ้าเบิ่งว่าสิเข้าตำราบ่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาลุ้นกันครับ กินยาดีๆครับคำใหญ่ๆเลยครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบบวกครับ เช้านี้บ่าวตึงก็มีงัวทองมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งโตครับเป็นงัวสดๆเลยครับ ท้องแปดเดือนไปหาเก้าเดือนครับพี่น้องครับ ซื้อไปกะรุ่นอีกว่าโดนครับบ่ถึงเดือนครับออกแน่นอนครับ สามหมื่นสี่พันครับราคาเบาๆครับ ลูกออกมานี่ข้าวเดียวก็ได้ตัวละหมื่นแล้วครับพี่น้องครับ แม่ก็สิเหลืออยู่สองหมื่นนิดๆครับโอ้ข้าวเดียวก็ได้แล้วครับพี่น้องครับ เลี้ยงข้าวเดียวก็ได้ทุนคืนแล้วครับ เพื่อได้กำไรพร้อมนะครับพี่น้องครับ ซื้องัวเลี้ยงบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับ งัวเชื่องนะครับนี่ครับทั้งเชื่องทั้งหูครับ ทับพอพันธุ์ผสมโตมาครับ เดี๋ยวละพันครับพี่น้องครับเพิ่นผสมไว้ครับ พอพันธุ์บามันน้ำบานนี่นะครับใหญ่ๆหนาๆครับ สุดท้ายนี้ครับใครสนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวตึงนำครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาให้กำลังใจครับ ตอนนี้ก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์เข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยเด้อครับเด้อใส่รถใส่ถนนอย่างระมัดระวังครับช่วงนี้รถหลายแห่งครับ ซาบ่าวตึงออกไปด้านนอกครับต่างจังหวัดนี่ครับทยอยมาจากกรุงเทพหลายแล้วครับพี่น้องครับ ขอให้ใส่รถโดยความระมัดระวังครับพี่น้องครับโดยความห่วงใยจากบ่าวตึงปทุมราชครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม